พระนาคปรกหลวงปู่ศุขรุ่นแรกวัดปากคลองมะขามเฒ่าสภาพนี้ก็ยังมีราคานะครับผมพระเครื่องที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมด้านหลังเนี่ยก็จะมีรอยแทงตะไบนะครับผมเป็นแนวเส้นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะเห็นไหมครับด้านข้างเนี่ยจะมีรอยตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวผมจะพลิกบริเวณนะครับผมด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับผมลักษณะของไซส์ปกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะไซส์นี้นะครับผมเห็นไหมผมเอามาเทียบกับไม้บรรทัดนะครับผมอยู่ประมาณ1เซนบวกลบนิดหน่อยนะครับผมประมาณนี้นะ1เซนเป๊ะประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาที่ผมดูนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปสวยๆนะครับเนื้อทองแดงเนี่ยที่มีมูลค่าหลักแสนปลายถึงล้านนะครับผมแล้วก็เนื้อสำริดนะครับผมเนื้อสำริดเนี่ยก็จะแพงนะราคาเนี่ยอยู่หลักล้านถึงหลักล้านต้นนะครับผมมีการซื้อขายกันจริงนะขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามทุกช่องทางนะครับผมสวัสดีครับ